เป็นใหม่นะครับ เอามาโพสต์เอามาเผยแพร่เนี่ย ส่วนมากเป็นเรื่องจริงนะ FC นะ ส่วนมากเป็นเรื่องจริง โอ้โห งานนี้ไปกันใหญ่แล้วนะครับ งานนี้ได้เจอขุดคุ้ยได้เจอตัวจริงแน่ๆนะครับ ว่าใครกันแน่นะครับ ใครกันแน่ที่เป็นคนที่ไว้วางใจไม่ได้ FC เป็นคนที่ไว้วางใจไม่ได้ใครกันแน่ โอ้โห เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องใหญ่นะ FC นะ มันเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ แล้วก็เป็นเงินที่หลายหลักเลยนะครับ เยอะเลย คุณวิไลวันนะครับ สวัสดีครับผม <coughs> คุณสิริกุลสวัสดีครับผมนะครับ เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะแอนว่าน่าตกใจ เพราะว่าเคยแต่เล่นงานคนอื่นเขาไง สุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาหาตัวเองนะไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร ไม่รู้ว่าเอาเงินเขาไปทำอะไร มันต้องมีเหตุผลนะ มันต้องเป็น ถ้าเป็นโปรเจกต์ก็ต้องเป็นโปรเจกต์ใหญ่ FC แอดพูดได้เลย ถ้าเป็นโปรเจกต์ก็ต้องเป็นโปรเจกต์ใหญ่ เป็นโปรเจกต์ใหญ่นะครับ แล้วก็ต้องชี้แจงได้ด้วย เพราะว่าโปรเจกต์มันใหญ่ไง ถูกไหมล่ะ ถ้าบอกว่าเป็นเงินหลายแสนเนี่ย มันต้องเอามาชี้แจงให้แม่ๆนะครับ ให้เขาได้ชี้แจงว่าคุณเอาไปใช้อะไร อะไรบ้าง อะไรรายการต่างๆถูกไหมตามวัตถุประสงค์หรือเปล่า เนี่ย อันเนี้ยมีอะไรนะ มีสลิปไหมนะครับมีบิลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะมาชี้แจงได้นะครับ ถ้าเป็นเงินเล็กน้อยไม่มีปัญหานะครับ โอ้โหแต่นี่มันเป็นเงินเยอะมากแล้วนะได้ข่าวว่าใหม่บอกแล้วนะ บอกว่าถ้านะครับ ถ้ายังไม่หยุดยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดปากแจ๋วนะครับ เขาจะแฉนะครับ เอาสลิปออกมานะโอ้โห <laughs> เอาสลิปออกมานี่มันเหมือนกับเป็นการตอกหน้าเลยนะ FC นะมันชัดเจน เพราะว่ามันโชว์ให้เห็นว่าสลิปในนั้นน่ะ โอนไปหาใคร โอนจากไหนไปหาใครนะมันฟ้องเลยนะครับ FC โอ้โห งานนี้นะบันเทิงนะ FC เอ้ยนะถ้าทำถูกหลักก็แล้วไปนะครับเอ็นว่านะถ้าทำผิดเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหงานเข้า บอกตรงว่างานเข้า งานนี้หลายดอก เอาจริง แต่ก็ยังสงสัยว่าแม่เขากล้าให้ได้ยังไง กล้าให้ได้ไงหลายหลายแสนนะ FC เขากล้าให้ยังไงเอาไปทำอะไร เขาบอก มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนั้นเจ้าหรือ เพราะถ้ามันหลายๆแสนเนี่ยมันเป็นเงินไม่น้อยนะ FC มันเป็นอะไรที่มันได้ใครก็แล้วแต่ถ้าจับเงินหลายๆแสนเนี่ย มันจะเกิดความโลภ ใครที่คิดว่า ตบะแข็งก็แล้วแต่ แม้แต่พระยังละลายอ่ะ <laughs> FC เอาจริงๆพระยังทนไม่ไหวเจอไปหลายๆหลักเข้าไปเนี่ย เจอเงินเป็นปึกๆๆๆเนี่ย FC ใครก็ทนไม่ไหวนะครับ พระขนาดถือศีลยังเลี่ยง นับภาษาอะไรปุถุชนคนธรรมดาแล้วเป็นคนอย่างนั้นด้วยโอ้โห FC งานนี้มันต้องสืบอ่ะแอดว่านะเอาจริงๆนะ งานนี้ต้องสืบต้องลงลึกอ่ะ ต้องหาว่า เอาไปทำอะไร เอาไปใช้จ่ายยังไงก็ชี้แจงได้นะชี้แจงมาได้ว่า เป็นยังไงเอาไปทำอะไรแล้วก็มีบิลไหมนะครับ กำลังอะไรไหม กำลังโหลดสลิปเงินเป็นแสนรอชมใช่ไหมนั่นน่ะสิ คือพูดง่ายๆ แอดเชื่อเขานะว่าเขามีหลักฐานถูกไหมแอดเชื่อเขานะเขามีหลักฐานเชื่อเขาอยู่ ว่าเขาเนี่ยถ้าเกิดเขาจับใครสักคนหนึ่งเนี่ย เขาต้องมีหลักฐาน FC ต้องมีหลักฐาน แล้วเอาไปทำอะไรเนี่ยมันสำคัญตรงนี้เอาไปทำอะไรมียืนยันไหมว่าเอาไปทำตามวัตถุประสงค์หรือไม่หรือยังไง ถ้าผิดวัตถุประสงค์เนี่ย เข้าข่ายนะแอดบอกได้เลยเข้าข่ายนะ เข้าข่ายแน่นอน นี่แหละ แล้วก็ไปเล่นงานคนอื่นเขาว่าหาว่าเขา หลอกลวงมั่งหาเขาว่า ขอทานออนไลน์มั่งนู่นนี่นั่น แต่ ถ้าตัวเองไม่ทำเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาถูกไหมแต่ถ้าตัวเองทำเนี่ย มันผิดนะ มันผิดนะตรงนี้ ชี้แจงได้ไหมเอามาชี้แจงเลยเอามาแบเลยแบใสออกมาให้เห็นเลย เคลียร์เลย มันจะได้สิ้นสงสัยไง ถูกไหม มันจะได้สิ้นสงสัยถ้าอย่างเงี้ยคาใจกันนะ ทุกคนก็ต้องลุ้นกันอะคาใจเพราะว่าคุณเล่นงานเขาก็เรื่องพวกนี้อยู่แล้วถูกไหม เล่นงานที่นาเนี่ยก็เล่นแบบนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการทำบุญนะครับ เป็นการทำนู่นทำนี่คุณก็ชี้แจงคุณก็ให้เขาชี้แจงอยู่แล้วถูกไหมล่ะ คุณก็ตำหนิเขาเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเก็บเงียบไม่ได้ ถ้ามีใจบริสุทธิ์เนี่ยไม่ต้องไปรอให้เขาค้นหรอก คุณออกมาแถลงไขเองเลย ไม่ต้องไปรอให้เขา เก็บหลักฐานไปหรอก เอาออกมาชี้แจงให้เขาเห็นเลย นี่คือแสดงความบริสุทธิ์ใจ มันต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ต้องไปรอให้เขาสืบเอาที่หลัง คือเรามีโปรเจกต์อะไรขึ้นมาเนี่ย เราก็เอามาชี้แจงเลยว่าแม่ๆเอามาให้เท่าไหร่ เอาไปซื้ออะไรมั่ง มีค่าเดินทางไหม ค่าน้ำมันไหม อะไรอย่างเงี้ยเอาไป แสดงให้เขาเห็นเลย นี่คือความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ใจ แต่ถ้าเงียบกริบ เงียบกริบจนกระทั่งเขาไปค้นมาได้เองเนี่ยโอ้โหอันนี้นะ มันเป็นเรื่องใหญ่ FC มันเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่ไม่โปร่งใส เนอะ แล้วทำให้ FC ทั้งหลายเนี่ย ก็อยากจะรู้นะครับ ก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยเอาไปทำอะไรวะ โปรเจกต์นี้เอาไปสร้างอะไร มันไม่ใช่ใหญ่ มันไม่ใช่เล็กนะโปรเจกต์แบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ๆเลย เอาไปทำตรงไหน คุณเป็นสะพานบุญเหรอหรือยังไง เอาไปสร้างวัดไหน มันต้องมีไงมันต้องมีโปรเจกต์นะ แล้วสำเร็จไปได้แค่ไหนยังไงนะครับมีการชี้แจงหรือไม่มีสลิปไหม มีการซื้อขายมีอะไรหรือเปล่ายังไงหรือเปล่านะมันต้องชี้ให้เห็นนะครับ ถ้าเราทำธุรกิจหรือไงโปร่งใสเนี่ยก็ชี้แจงได้ ชี้แจงให้เขาเห็นได้ว่าโอเคคุณทำเรื่องนี้เรื่องนี้ แล้วก็มาตีแบบไอ้ไต่ให้ดูว่านี่เรารับมาเท่านี้ใช้จ่ายตรงนู้นเท่านั้น มีสลิป ยืนยันได้อย่างเงี้ยมันจบ เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณก็เล่นงานเขาในกรณีเดียวกันแบบนี้อยู่แล้วเล่นงานเขาแบบนี้ แต่ถ้าคุณชี้แจงไม่ได้เนี่ยคุณก็ซวยแล้วล่ะ มันก็จะเป็นประเด็นทันทีเลย เป็นประเด็นทันทีเลยเอาจริงๆ แต่ถ้าชี้แจงได้มันไม่ใช่ปัญหาไงมันก็จบไง อันนี้แหละแต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่รู้เรื่องนะ <laughs> ไม่รู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วถูกไหมล่ะ อันนี้เนี่ย <coughs> เขาไม่ได้มีชี้แจงเรื่องพวกนี้นะ ไม่ได้มีชี้แจงเลย แต่พอเขาไปเจอเนี่ยเขาไปค้นเจอเนี่ยนะไปเจอสลิปนู่นนี่นั่นโอ้โหอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่ เอาไปค่าอะไรนะครับ ค่างานที่ให้ทำหรือเปล่า นี่ก็สงสัยนะ FC นะ ก็สงสัยนะ แต่ว่ายืนยันได้อยู่แล้วโครงการไหนเป็นคืออะไรยังไงเนี่ย มันมีนะ เดี๋ยวก็รู้นะครับ FC นะเดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ว่าถ้าเขาเผยไตออกมาหรือก็แสดงไอ้นี่ออกมาเนี่ยแสดงสลิปออกมามันจะรู้ชื่อเลย ถูกไหม ผู้ส่งผู้รับเลยรู้ชื่อเลย ชัดเจนเลย FC มันจะระบุแบบชัดเจนเลยแอดก็ไม่รู้เหมือนกันมันหลุดมาได้ยังไง ความลับนี่ไม่มีในโลกจริงๆนะ เขาอาจจะไม่ต้องการให้รู้หรอก แต่ไม่รู้ไปรู้ได้ยังไง อันนี้แหละเขาอาจจะไม่ต้องการให้รู้แต่เขาไปรู้ได้ยังไงตรงนี้ต่างหาก เขาเอาหลักฐานนี้มาได้ยังไงเนี่ยตรงเนี้ยนะโอ้โห เป็นความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเขาบริสุทธิ์ใจเนี่ยเขาแสดงออกมาก่อนแล้ว แสดงว่านี่นะมีโปรเจกต์ตรงนี้มีโครงการตรงนี้อยู่นะ ได้รับเงินมาเท่านั้นเท่านี้จ่ายไปเท่านู้นเท่านี้เหลือเท่าไหร่หรือยังไงก็ว่ากันไปอันนี้คือแสดงก่อนที่เขาจะไปเจอ แสดงให้เห็นก่อนที่เขาจะไปเจอแต่นี่เขาไปเจอก่อน เขาก็ไม่เห็นพูดอะไรนะมีแต่ไปทำเรื่องอื่น มีแต่จะไปเล่นคนนู้นมีแต่จะไปเล่นคนนี้งานนี้แอดว่าเนี่ย ผีจับยัดเข้ามาอีกแล้ว <laughs> ผีจับยัดเข้ามาอีกแล้ว FC นะโอ้ตายแล้วนะครับ พระศุกร์ไม่เข้านะครับพระเสาร์แทรกนะงานนี้ FC นะ พระศุกร์ไม่เข้าพระเสาร์แทรกนะ เรื่องเก่าๆเรื่องเก่ายังคาราคาซังอยู่เลยนะครับเรื่องใหม่เข้ามาอีกกูตายปวดหัวน่าดูเลยงานนี้เนี่ย คุณวีโวคุณกาญจนานะครับคุณนานานะครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านโดยแอดสุนะครับ กดให้แล้วขอบคุณมากครับผม ดวงใจด้วยนะครับคุณ เจปุนะครับสวัสดีครับผม คุณสุชีพนะครับ นะ ช่องเก่าไปเม้นช่องช่างตั้มกำลัง อัปโหลด สลิปเหรอ แต่ของใหม่นะ FC นะของใหม่เนี่ยเขาบอกว่า เขามีอยู่แล้ว เขาบอกเขามีอยู่แล้วแต่เขายังไม่โพสต์ เขารอจังหวะอยู่แต่แอดว่าสักวันเขาต้องโพสต์แหละ อาจจะไปสักระยะหนึ่งจะให้เนี่ยเขาบอกว่าอย่าไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน ถามหน่อย จะไปห้ามเขาได้ไหม เดี๋ยวเขาก็ออกเดี๋ยวเขาก็หลุด เขาเคยพูดเยอะแยะมากมายเขาเคยให้สัญญาไว้ต้องขายละครั้งหลายเรื่องหลายราวแต่เขาก็ทำไม่ได้สักเรื่องนึง ทำไม่ได้สักเรื่องนึงนั่นนับภาษาอะไรอย่างนี้เขาจะรับปากเหรอ แต่ว่ามันเป็นการแลกกันไง ถ้าคุณทำไม่ได้เขาก็จะเปิด <laughs> มันเป็นการบังคับถ้าคุณทำไม่ได้เขาก็เปิดรายชื่อขึ้นมานะครับเปิดสลิปขึ้นมาซวยแล้วไง คราวนี้เปิดสลิปเนี่ยเขาสามารถจะเจาะถึงพูดง่ายเจาะได้ถึงคนส่งเลยคนส่งคนโอนเงินให้เลยนะ เขาเจาะไปถึงนู่นเลยเขาอาจจะไปไต่สวนไต่ถามได้เลยไปสอบถามได้เลยว่า ให้เพราะอะไร ให้เพราะ มีงานอะไรอย่างเงี้ย มีโปรเจกต์อะไรเหรออะไรอย่างเงี้ยมันจะสอบถามกันได้เลยนะ ว่าคุณกำลังสร้างโปรเจกต์นู้นโปรเจกต์นี้หรือเปล่าหรือว่าไปทำอะไรยังไง หรือว่าให้ไปทำอะไร ตรงนี้ต่างหาก ก็ไม่เห็นเขาชี้แจงเพราะว่าเงินมันเยอะไง โปรเจกต์มันต้องใหญ่อะเงินไม่ใช่น้อยเนี่ยโปรเจกต์ใหญ่นะ ใหญ่ พูดแค่ซื้อรถได้เป็นคันๆอ่ะ อันนี้น่าสงสัย FC นะเอ็ดว่าคุณคำไมนะครับสวัสดีครับผม อันนี้น่าสงสัย FC น่าสงสัยน่าสงสัย ว่าเขาไปทำอะไร เพราะว่าเขาไม่เคยแพร่งพรายออกมาเลยไงไม่มีเลย <laughs> หลายวันที่ผ่านมาก็ไม่มีเรื่องนี้ไม่มีแพร่งพรายมาว่าตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์ทำนู่นทำนี่โครงการ ทำตรงนั้นตรงนี้หรือโครงการ ทำพ่อปงพ่อป่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยไม่มี เงียบสนิทเลย แต่อยู่ๆมาก็มีหลุดไอ้เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โห มันน่าจะตุๆนะ FC นะมันน่าจะมีกลิ่นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> มีกลิ่นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะงานนี้ FC โอ้โหได้ลุ้นแหละ แฉแต่คนอื่นนะครับ เล่นงานแต่คนอื่นนะคราวนี้ เขาตามเจาะตามขุดคุยเอาบ้างมันจะเป็นยังไง คุณปิดไม่ได้เลยไม่มีการปิดใดๆทั้งสิ้นนะบอกตรงเลยล่ะ ปิดไม่ได้แล้วถ้าเกิดสลิปอยู่กับใหม่เนี่ยปิดไม่ได้เลย เอาจริงๆนะ เขาสามารถจะเจาะหาต้นตอได้เลยว่าเพราะอะไรยังไงเนี่ย แล้วยิ่งหลายคนด้วยเนี่ยโอ้โหนะครับเจาะได้หมดแหละ แล้วก็จะได้รู้ถึงโครงการเลยนะ FC นะพอเจาะถึง คนที่โอนมาได้เนี่ยเขาจะรู้ถึงโครงการเลยว่าโครงการนี้ทำอะไร โครงการนี้ทำอะไร เห็นไหม ทำเพื่ออะไรทำอะไรโครงการนี้ เดี๋ยวเห็นกันแน่ๆ FC เดี๋ยวเห็นกันแน่ๆว่ามีโครงการจริงหรือไม่ โครงการมีจริงไหม มีแล้วทำอะไร เพราะว่าลงทุนไปขนาดนี้โครงการมันต้องเป็นใหญ่นะโครงการใหญ่นะ หรือว่าสร้างพญานาค <laughs> แต่เขาไม่เคยพูดเลย นี่